แม้คุณจะฟังคำแนะนำและสร้างรหัสผ่านที่รัดกุมสำหรับบัญชีออนไลน์ของคุณ คุณก็ยังไม่ปลอดภัยจากแฮกเกอร์อย่างสิ้นเชิง พวกเขามักจะคิดค้นวิธีใหม่ๆในการถอดรหัสสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นรหัสผ่านที่ดีและปลอดภัยแล้ว ตัวอย่างเช่น มีเครื่องมือจัดการรหัสผ่านที่ตรวจสอบรหัสผ่านมากกว่า หกสิบ ล้านรายการจากการละเมิดข้อมูล ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ใช้รหัสผ่านที่ไม่ปลอดภัยขนาดนั้น I love you Ferrari และ Password หนึ่งสองสามสี่ เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ร่วมกับ Star Wars สำหรับแฮกเกอร์มันคาดเดาได้ไม่ยากเลย แถมพวกเขายังมีเครื่องมือพิเศษที่ช่วยถอดรหัสรหัสผ่านอีกด้วย ตัวอย่างเช่น พวกเขาใช้ list คำศัพท์จาก Dictionary แล้วใช้เพื่อค้นหารหัสผ่าน ด้วยเครื่องมือนี้คุณสามารถลองใช้คำเป็นล้านคำได้ในเวลาไม่นาน มันสามารถทำสิ่งที่แอบแฝงได้เช่นกัน เช่นการแทนที่ตัว e ด้วยตัวเลข สาม หรือตัว a ด้วยเครื่องหมาย at เครื่องมือนี้ยังสังเกตเห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากที่เชื่อว่ารหัสผ่านของตัวเองมีเอกลักษณ์และสร้างสรรค์ เพราะพวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการสืบรหัสผ่าน มันคือเวลาที่นิ้วของคุณพิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์ และคุณสร้างรหัสผ่านโดยใช้ปุ่มที่อยู่ติดกัน ตัวอย่างเช่น เค ดับเบิลยู ที หรือ เอ เอส ดี เอฟ จี มันอาจดูไม่มีความหมายพอที่จะปลอดภัย แต่คุณไม่ใช่คนเดียวที่คิดเรื่องนี้ และแฮกเกอร์ก็รู้เรื่องนี้ พวกเขาสามารถอัปโหลดรูปแบบที่แตกต่างกันจำนวนเท่าใดก็ได้ ลงในเครื่องมือบางอย่างเพื่อทดสอบ มันจึงเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่ารหัสผ่านของคุณคืออะไร นี่คือข้อห้ามสำคัญ ห้ามใช้รหัสผ่านเดียวกันสำหรับหลายเว็บไซต์ แฮกเกอร์ชอบเรื่องนี้มาก เพราะเมื่อพวกเขารู้รหัสผ่านหนึ่งรหัสแล้ว พวกเขาใช้มันเพื่อเข้าถึงบัญชีอื่นๆทั้งหมดของคุณได้เช่นกัน สมมติว่ารหัสผ่านพื้นฐานของคุณคือ Porsche จากนั้นคุณเพิ่มตัวเลขและสัญลักษณ์ที่ส่วนท้าย เพื่อสร้างรหัสผ่านเฉพาะสำหรับแต่ละเว็บที่คุณใช้ เช่น Porsche สาม Percentage ห้า and สำหรับ Facebook หรือ Porsche ห้า Dollar Sign เจ็ด สำหรับ Twitter พวกเราส่วนใหญ่ใช้หลักการเดียวกันในบางจุด ประเด็นก็คือแฮกเกอร์ไม่ได้เข้าไปในบัญชีธนาคารของคุณหรือ วี พี เอ็น เป็นอย่างแรก แม้มันจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักก็ตาม พวกเขาจะใช้เครื่องมือพิเศษเพื่อลองใช้ชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่านต่างๆมากมายบนเว็บไซต์ ที่อาจไม่มีการรักษาความปลอดภัยที่ดี เช่นฟอรัมออนไลน์ที่คุณเข้าไปดูบ่อยๆ หรืออาจเป็นเว็บอีคอมเมิร์ซที่คุณเข้าไปช้อปปิ้งเมื่อเร็วๆนี้ สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือ ลองใช้รหัสผ่านพื้นฐานของคุณในรูปแบบต่างๆ เช่น Porsche หนึ่ง หรือ Porsche หนึ่งสองสาม ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาก็จะถอดรหัสและเข้าถึงบัญชีของคุณทั้งหมดได้ และหากพวกเขาโชคดี และเดาข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณสำหรับหนึ่งเว็บไซต์เหล่านั้น พวกเขาสามารถใช้ข้อมูลนั้นเพื่อลองเข้าถึงเว็บไซต์ที่สำคัญมากขึ้นได้ และเราไม่พูดถึงแฮกเกอร์เก่งๆเท่านั้น พวกเขาใช้เทคนิคง่ายๆ เช่น การตรวจสอบโปรไฟล์โซเชียลมีเดียของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณเคยพูดถึงชื่อสุนัขหรือวันเกิดของลูกบน Facebook แฮกเกอร์อาจใช้ข้อมูลนั้นเพื่อเดารหัสผ่านของคุณ ตอนนี้แชปปี้หนึ่งสองสามก็รู้แล้ว และเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ข้อแรก หยุดพยายามสร้างรหัสผ่านที่ไม่ซ้ำใคร โดยอิงจากสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณ ให้ใช้เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน เพื่อสร้างรหัสผ่านที่รัดกุมสำหรับบัญชีทั้งหมดของคุณแทน และตรวจสอบให้แน่ใจว่ารหัสผ่านเหล่านั้นยาว และมีสัญลักษณ์ที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่ตัวพิมพ์เล็กเท่านั้น มันยังปลอดภัยกว่ามากในการสร้างรหัสผ่านแบบสุ่มที่ไม่ซ้ำกันสำหรับแต่ละเว็บไซต์ที่คุณใช้ ด้วยวิธีนี้แม้แฮกเกอร์จะเจาะรหัสผ่านของคุณอันใดอันหนึ่งได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงบัญชีอื่นๆของคุณได้เช่นกัน คุณไม่ต้องจำรหัสผ่านแปลกๆเหล่านั้นด้วยตัวเอง ตัวจัดการรหัสผ่านจะทำหน้าที่แทนคุณ นอกจากนี้รหัสผ่านยาวๆจะดีกว่าเครื่องมือที่แฮกเกอร์ใช้ ถอดรหัสรหัสผ่านที่สั้นกว่าด้วยตัวพิมพ์เล็กเร็วกว่ามาก หากคุณเพิ่มเครื่องหมายดอกจันเพียงตัวเดียว และตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว เวลาในการประมวลผลจะเปลี่ยนรหัสผ่านที่มีตัวอักษร แปด ตัวจาก สองจุดสี่ วันเป็น สองจุดหนึ่ง ศตวรรษ นี่คืออีกวิธีหนึ่งที่ใช้เจาะรหัสผ่านของคุณ สมมติว่าคุณกำลังเล่นเกม Capture the Flag และอีกทีมสามารถบุกเข้าไปในป้อมของคุณ และขโมยธงของคุณได้ ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าป้อมของคุณอยู่ที่ไหน และจะเข้าไปได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่แฮกเกอร์ทำในการล้วงข้อมูล พวกเขาบุกเข้าไปในป้อมของบริษัท หรือฐานข้อมูลของพวกเขา และขโมยข้อมูลสำคัญทั้งหมดที่พวกเขาพบ เช่นรหัสผ่าน รายละเอียดบัตรเครดิต และแม้แต่หมายเลขประกันสังคมของคุณ จากนั้นพวกเขาก็ขายข้อมูลนี้ให้กับสแกมเมอร์คนอื่นๆ ซึ่งสามารถปลอมเป็นคุณได้ และขโมยเงินหรือแม้แต่ตัวตนของคุณ คอยติดตามข่าวสารเรื่องการละเมิดข้อมูล และเปลี่ยนรหัสผ่านทันที หากบัญชีใดบัญชีหนึ่งของคุณมีความผิดปกติ และหากคุณได้รับอีเมลเกี่ยวกับการละเมิดข้อมูล อย่าตอบกลับ ให้ไปที่เว็บไซต์ของบริษัท หรือโทรไปที่ฝ่ายดูแลลูกค้าอย่างเป็นทางการ เพื่อตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น Phishing คือการที่คนร้ายส่งอีเมลปลอมถึงคุณ ซึ่งดูเหมือนมาจากบุคคลหรือบริษัทใหญ่ๆ เช่นประธานาธิบดีหรือธนาคารของคุณ พวกเขาอาจขอให้คุณคลิกลิงก์ที่จะพาคุณไปยังเว็บไซต์ปลอม ที่ดูเหมือนเว็บไซต์จริง แต่จริงๆ แล้วมันเป็นกับดัก หากคุณหลงเชื่อและให้รหัสผ่าน หรือข้อมูลส่วนบุคคลกับพวกเขา พวกเขาสามารถใช้มันเพื่อเจาะเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของคุณ และขโมยสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้น อย่าตอบข้อความแปลกๆ หรือคลิกลิงก์แปลกๆ หากคุณไม่แน่ใจว่าอีเมลนั้นเป็นของจริงหรือไม่ ให้สงสัยและติดต่อผู้ส่งโดยตรงผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ และจำไว้ว่าอย่าให้ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณกับใคร แม้พวกเขาจะอ้างว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรือเป็นคนดังก็ตาม คุณเคยได้รับอีเมลที่ระบุว่าให้รีเซ็ตรหัสผ่านทันที แต่คุณไม่ได้ขอเปลี่ยนไหม ใช่ พวกแฮกเกอร์อีกแล้ว พวกเขาส่งอีเมลปลอมที่ดูเหมือนมาจากเว็บไซต์ที่คุณใช้ เช่น Facebook หรือ Amazon มาหาคุณ พวกเขาจะพูดประมาณว่าบัญชีของคุณถูกแฮ็ก ให้รีเซ็ตรหัสผ่านตอนนี้เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าคุณคลิกลิงก์ที่พวกเขาแนบมา มันจะพาคุณไปยังเว็บไซต์ปลอมที่ดูเหมือนของจริง และแฮกเกอร์จะเห็นข้อมูลที่คุณกรอกไว้ที่นั่น ดังนั้นหากบางสิ่งในอีเมลของคุณดูแปลกๆ มันอาจเป็นกลโกง ตรวจสอบสัญญาณของการโกง เช่นการสะกดผิดหรือดีไซน์ที่แปลกประหลาด และเช็คให้แน่ใจเสมอว่าได้ตรวจสอบอีเมลของผู้ส่ง เพื่อดูว่าตรงกับเว็บไซต์ที่พวกเขาอ้างอิงหรือไม่ หากแฮกเกอร์ได้รหัสผ่านของคุณไป พวกเขาอาจทำให้คุณเสียชื่อเสียงอย่างร้ายแรง การเงินและสิ่งอื่นๆที่เป็นข้อมูลประจำตัวออนไลน์ของคุณ นั่นหมายถึงการเข้าถึงโซเชียลมีเดีย อีเมล ข้อมูลระบุตัวตนส่วนบุคคล และอื่นๆอีกมากมาย มาเล่นเป็นนักสืบและหาสัญญาณของรหัสผ่านที่ถูกแฮ็กกันเถอะ อย่างแรก หากรหัสผ่านของคุณใช้ไม่ได้อย่างกระทันหัน อาจหมายความว่าแฮกเกอร์ได้เปลี่ยนรหัสผ่านแล้ว หากคุณเข้าบัญชีของคุณไม่ได้อย่างไม่มีเหตุผล ถึงเวลาต้องตรวจสอบแล้ว ต่อไป หากคอมพิวเตอร์ของคุณเริ่มทำงานช้าและอืด อาจเป็นสัญญาณว่ามันโดนมัลแวร์ขโมยรหัสผ่าน สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ การเจอข้อมูลส่วนบุคคลของคุณบนดาร์กเว็บ มันเหมือนเป็นตลาดมืดในอินเทอร์เน็ต ที่แฮกเกอร์ขายข้อมูลที่ขโมยมาได้ หากคุณเห็นข้อมูลของคุณอยู่ในนั้น ถึงเวลาต้อง action แล้ว คุณเคยได้ยินเรื่องแรนซัมแวร์ไหม มันเป็นมัลแวร์ประเภทหนึ่งที่จะทำให้คุณใช้คอมพิวเตอร์ของคุณไม่ได้ และเรียกค่าไถ่เพื่อให้คุณกลับไปใช้มันได้ แย่มาก ในคอสตาริกา แฮกเกอร์โจมตีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้วยวิธีนี้ และสุดท้าย หากเพื่อนหรือครอบครัวของคุณได้รับข้อความแปลกๆจากคุณทางออนไลน์ นี่เป็นสัญญาณอันตรายที่อาจมีคนเข้าถึงบัญชีของคุณ ดังนั้นหากเพื่อนของคุณได้รับข้อความจากคุณ เกี่ยวกับการซื้อเรือยอชต์ของเจ้าชายจากไนจีเรีย ก็ถึงเวลาเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณแล้ว อย่างเร็วที่สุด